สมบูรณรณาญาสิทธิราชสยามชาติใกล้กาลจัปฏิสนสนองพระปณิธานบรรดาลนดนสงครองชนครองธรรมธรรรงรัฐสมเด็จพระเจ้าน้องอยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุขโขทัยธรรมราชา ทรงปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณมาด้วยความเรียบร้อยจนกระทั่งเดือนมีนาคมพุทธศักราช2460จึงทรงลาราชการเพื่อทรงผนวดเป็นเวลาหนึ1พัรษาการพระราชพิธีทรงผนวดจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรรสเป็นพระอุปชา ทรงได้รับฉายาว่าประชาธิปูหลังจากนั้นสเสด็จประทับจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหารตามราชประเพณีประทับที่พระตำหนักปัญญาและพระตำหนักทรงพรตตามลำดับความตอนหนึ่งในหนังสือเกิดวังปารุษของพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์กล่าวว่า ครั้งนั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งปลื้มพระราชหฤทยัยในการทรงพนวดอย่างยิ่งญาเสด็จไปฟังเทศกับฟังสวดมนต์ย็นเกือบทุกๆุกคืนทรงศึกษาพระธรรมวินยัยด้วยเอาพระไัยใส่จนทรงสอบผ่านประโยคนักธรรมชั้นตรีทั้งยังทรงสามารถแต่งเรียงความแก้กระทู้ธรรมหลายเรื่อง และมีถึงสามเรื่องที่ได้รับรางวัลเป็นเหตุให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงชวนให้ทรงอยู่ในภิกษุภาวะไปตลอดแต่พราะภิกษุสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทรงปฏิเสธด้วยทรงมีจิตปฏิพัตหม่อมเจ้ารำไพพันนีพระญาติสนิทมาอยู่ก่อนแล้ว แต่อาจากล่าวได้ว่าการทรงผนวดส่งผลมาจนเสด็จขึ้นครองราชนั่นคือความใส่พระราชหฤทัยในพระราชการณียกิจทางการาศาสนาที่มีมาตลอดรัชกาล